ฉันไม่ได้ฟันอย่างแก
นั่นมันมือ โอ้ยเวน
อ๋อ เอาไป
พี่รักน้องจริงนะแม่ติงตุ๊กเพ่
พืช
ฉันเป็นพระเอกนะเนี่ย
ต้องอุ้ยพระเอกก็ต้องทำไม่งั้นเดี๋ยวนางไม่รักนะ
ต้องทำเหรอขออีกทีขออีกทีขออีกที
ดู
เขาทำอะไรเนี่ย
ขออีกทีทำตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องทำตรงนั้นเอา
ไปพอไปพอไป
พี่
ปุ๊บที่รักน้องจริงนะเมติงตุ้มเทก ต้องทำท่าเลย
น่าเกลียดอะ
พี่รักน้องจริงนะแม่ติงตุ๊กเพ่พุงพูด
พี่ต้อม เดี๋ยว ทำจริงเหรอ
ปะ
เพ่
โอ้ ยอย่าชนะ
ได้แค่นี้แน่
เอา
เหรอ
อายเขา
ต่
ทำไง
องค์หญิง
อได้ไหม
ต่อได้ไหม
เขาทำอย่างนี้ต้องต่อได้เหรอ
ก็ต่อสิผู้ชายเขาส่งมาแล้วไม่ต่อน่าเกลียดนะเนี่ย
ทำไง
หาว่าเราได้ไม่มี
ทำไงอะทำไม่เป็นทำไม่เป็น
ทำไมมันจะเนี่ย
จ้าจ้า
โอ้โห แล้วแต่ ก็สือก็เริ่มออกหากิน
พี่รักน้องนะหรือไม่
แมวมึงเมาหรือเปล่าถามจริง
เดี๋ยว
อะ
เมาหรือเปล่าเนี่ย
พี่
ฮะอย่างเงี้ยดีไหม
เห็นใจหน่อยเอาซอฟๆหน่อย
เอาสอง ล้อเล่นแหมรู้นะ
อีนี่พอแดกเหล้าขาวแล้วเป็น
พี่รักน้องแน่หรือพ่อแซ่ปุยเล้ง
โอ้ย
นี่แหละแค่นี้ ไม่ต้องเดินแบบพี่นะ
อะไรนะพี่รักน้อง
พี่รักน้องแน่หรือพ่อแซ่ปุยเล้ง
แน่หรือ เดี๋ยวลองดู เดินแบบนี้ได้ไหม
ไม่ต้อง
ไหนข้างล่างก็ลุ้นจังเนี่ยหนูทำเลย
ไม่ต้องเดินก็ได้
ทำเถอะแฟนคลับเกรงแล้ว
เอาแล้วนะ
เอาเลย
พี่รัก
พี่ มีความสุข
น้องแน่หรือพ่อแม่ตัวเล็ก
เราต้องต่อ
ยังไม่เออเลยต่อ
ตอนนี้เรามีเหลี่ยมแล้วมีเหลี่ยมพี่รักน้องมั่นน้องไม่ต้องหวั่นใจเกรงโอ้โห สู้เขา
ทำไมตีเหรอวะ
พี่รักน้องมากน้องไม่ต้องหวั่นใจเกรง
โอ้ยไม่ได้ต้องโยกเยอะพี่รักน้องมั่นน้องไม่ต้องหวั่นใจเกรง
พี่รักน้องมากน้องไม่ต้องหวั่นใจเกรง
โอ้โห ให้โยกให้โยก
จะให้โยกจะทำไม่ได้หรอกเอานิดหน่อยหน่อยพอได้ไหมนะนิดหน่อยก็พอใช่พระเอกนะเนี่ย
โอ้โหเอวไม่ โอเคโอเคนี่หน่อยเอา
พี่รักน้องมั่นน้องอย่าได้หวั่นใจเกรง
โอ้โห
ตายแล้ว เขาทำงี้มา หนูทำไงอะทำไง
ก็ ต่อสิต่อสิพี่คะ
ตอบว่าไง
พี่รักน้องแน่ พี่ต้องแก้กางเกง
โอ้โห
ตายแล้วน่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอกพี่คะต่อ
เอางั้นเลยเหรอ
มึงไม่มีท่าเหรอ
ฮะไม่อยากให้น้องเขาทำน่าเกลียด
แฟนขับมาต้องเยอะเขาอยากดู
ไม่เป็นไร ถ้าพี่ต้อมรักเก้าแน่พี่ต้อมต้องแก้กางเกงอุ้ย
จะปลดรับ
เฮ้ยโอ้ยอย่าแก้เขาอาย
พี่พูดอะไรก็ไม่รู้
จะดูยี่ห้อกางเกงในเขาว่ายี่ห้ออะไร
อะไร
จะเฮ้ยบ้าอย่าเดี๋ยวบ้าไม่ได้เดี๋ยวก็เห็นเกงใน
อะไร ไม่เห็นหรอกไม่เห็น
เมื่อยังไงก็
ไม่เห็นหรอกว่าฉันไม่ใส่มา
ไม่ใส่เกงใน
ก็ป้าแม่บ้านซักเก่งๆในไม่ทัน
ว้าย
ไม่น่าล่ะอีตอนไปเที่ยวกูเห็นกูว่าแล้ว
กูว่าแล้ว ตอนหน้าผ่านหน้าตอนหัวค่ำอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใส่เกงในน่ะน้าเห็นมันอะไรมัน ไม่ใช่หัวในโป้งเท้านะ
อุ้ย อะไรเอ้ยมันหัวไหนอะ
มันไม่รู้มันหัวอีกหัวนึง
หัวเข็มขัด
อ๋อ
เราใส่บ็อกเซอร์มา
หัวนี่หัวเข่า
อ๋อ
หลายตัวเขาก็ตอบมาแล้วเมื่อกี้เนี้ย
เราต้องสวมเราต้องสวม
ขอให้พี่แก้กางเกงเขาจะดูยี่ห้อ
เราต้องต่อทันที
ต่อว่า
อ้าวดูท่าทาง
เอาทีละคำเลยตามทีละคำ
โอเคพี่แก้ไม่ได้ดอกน้องน้อย
ทำไมอ่ะ
พี่แก้ไม่ได้ ดอกน้องน้อย
เดี๋ยวหัวพี่ห้อยโตเต
เดี๋ยวหัวเอ้ย ตายแล้วนางเอกดวงเก้ามันจะพูดอย่างนี้ได้ไง
ทำไมเรา
น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอกพ่อกับแม่กูแต่งกัน
อะไรอะไรอะไรล่ะอะไรคืออะไร
พี่ แก้ไม่ได้หรอกน้องน้อย
พี่ได้น้องน้อย
เดี๋ยวหัวพี่ห้อยตรงเตง
หัวอะไร
ตรงเตงฮะ
หัวอะไร
หัว
หัวใจนะ
ก็หัวใจอะสิ
หัวเข็มขัด
มันก็ต้องห้อยอยู่แล้วเราไม่ใส่เกงในอ่ะ
ถ้ามาคิดอย่างกูนะจังไรแน่
มาโถ
คู่นี้สอนอะไรกันก็ไม่รู้อะ
มีอะไรจะพูดอีกเปล่า
แล้วว่า คือ
เดี๋ยวหัวพี่ห้อยตรงเตง
พี่น่ะ ไปตรวจไปหาหมอมาหมอบอกว่าพี่เป็นโรคไตจ้ะ
ลูกตายตายแล้วตายแล้ว
ไตอะไร
สงสารจังเลย
ไตอะไรอ่ะ
ตายอะไรอ่ะ
ไตหาหัวจาม ตามหาหัวใจจ้ะ
โอ้โห กูก็นึกว่าเป็นไต
เสี่ยวที่สุดเลย
กูก็นึกว่าเป็น
ทำเป็นพูด